ตอนแกะออกมาคือกลิ่นกลิ่นโชยติดออกมาด้วยเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันกับพีชอีกแล้วนะคะ วันนี้พีชจะมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวน้ำหอมที่ตัวเองซื้อมาจากใน Shopee นะคะ เป็นร้านที่เขาพีมาจากจีนด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในมันเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาของกล่องก็ประมาณนี้เลยนะคะ ยับเยิน ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมากรีดกล่องดูข้างในดีกว่าค่ะ เปิดออกมาแล้วก็จะมีห่อ bubble ข้างในอะค่ะ โอเค เขาไม่ได้มัดอะไรเลยนะจ๊ะ ก็ หลุดออกมาเองนะคะ น้องหลุดออกมาเองเลยนะคะ โอ้ my god โอเค มันเป็นที่ขนส่งละมั้ง นะคะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยว จะมาฉีดให้ดูด้วยนะคะ ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง แล้วก็เป็นกลิ่นอะไรบ้างที่พีสั่งมานะคะ แกะออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เป็นประมาณนี้นะคะ มันคือน้ำหอม Shimang ค่ะทุกคน ออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้นะคะ แต่อ่านตามข้างหลังเขานะคะ พีสั่งมาทั้งหมดสามกลิ่นนะคะ มีกลิ่น White Moon กลิ่น Peach แล้วก็กลิ่น Dream Dispenser นะคะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะ ไม่ได้เก่งค่ะ ก็กลิ่นแรกเลยนะคะ คือ Dream Dispenser นะคะ ขวดเขา สวยมากๆค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย จะเห็นแหละ โอเค มันคือ เปื้อนกราวนิดหน่อย เขาเหมือนเขาติด เหมือนเขาติดฟิล์มตรงนี้ไม่ค่อยดีอะ โอเค แต่ไม่เป็นไร กลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นอะไรนะ With Dream as House I hope you can โอเค ช่างมันนะคะ เรามารีวิวเลยดีกว่า คือตอนตอนแกะออกมาคือกลิ่นกลิ่นโชยติดออกมาด้วยเลยนะคะเพื่อนๆ หุยหอมหวานมาก อันนี้หอมมาก กลิ่นไม่ฉุนค่ะทุกคน กลิ่นหอมแบบเบาอ่ะ แต่แบบ นวลอ่ะ หอม อืม ดีค่ะ กลิ่นนี้ดี Dream Dispenser โอเค ไปต่อไป พีช โอ้ my god สวยมาก สีสวยมาก เดี๋ยวลองดูสิ พีชนี่กลิ่นแบบ คือพีชเลย พีชล้วนๆ โอ้ คือพีชเลยค่ะ ทุกคนเคยกิน ไอ้นี่ไหมเบียร์ เขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็นกลิ่นพีชที่ขายในเซเว่นของเกาหลีอะแบบนั้นเลยอะ อืม พีช ก็พีชจัดเลยนะจ๊ะ มาต่อไปที่กลิ่นที่สาม White Moon White Moon คือน้องเขา จะตีกันไหมเนี่ย อ่ะ ฝั่งนี้ พี่สัมผัสได้ถึงความขาวใส ของแก้วที่เจียระไน ใสแบบ ฉันไม่รู้จักสีดำในโลกใบนี้ ฉันไม่รู้จักสีเทา ฉันรู้จักแค่สีขาวและน้ำเปล่า หอมแบบ คนดี <laughs> คนดีมากๆ คือพอ คนนี้เดินผ่านคือคนดี หอมแบบดีแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้ มันบอกไม่ถูกมันหอมแบบ แบบไหนอะรู้แต่ว่าเป็นคนดีอะค่ะ หอมคนดี น้ำหอมคนดี ทีนี้ สามกลิ่นที่ซื้อมา ที่ซื้อมาก็คือ ชอบอันนี้ที่สุด Dream Dispenser ไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรผสมกันอะไรบ้างนะคะ พี่ไม่รู้รายละเอียดเรื่องน้ำหอมนะ แต่พี่ว่า อันนี้คือ หอมที่สุด ดีที่สุด สำหรับสามตัวนี้ที่ซื้อมานะคะ เพราะว่าตัวอื่นพี่ก็ยังไม่ได้ลองนะ พี่ก็ยัง ตัดสินไม่ได้ว่าทั้งหมดที่เขามีทุกๆกลิ่นอะ อันไหนมันหอมกว่ากัน แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยคือดีที่สุดที่พี่ซื้อมาในสามขวดนี้ ส่วนพีช พี่ไม่ชอบพีชอะ <laughs> พีชไม่ชอบพีช ใช่ ไม่ชอบ ไม่ชอบกลิ่นพีช อันนี้ดีค่ะ กลิ่นไว้บวชชี เอาไว้ฉีดตอนบวชชี ผิดสีไหมเนี่ย โอเค แต่ว่าดีค่ะ กลิ่นคนดี คุณพระ จบแล้วรีวิวน้ำหอมครั้งแรก ยังไงก็ ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปกันค่ะ บ๊ายบาย